สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ Bowe64tarot นะคะ channel แห่งการดูดวงผ่านไพ่ยิปซีนะคะ คลิปนี้นะ เราจะมาดูดวงความรักล้วนๆนะคะ ประจำเดือนมิถุนายน 2563 ให้กับคนที่เกิดธาตุน้ำนะคะธาตุน้ำก็จะมีกรกฎมีนพิจิกนะคะ ถ้าอยากจะเช็คว่าตัวเองอยู่ราศีอะไร อยู่ธาตุอะไร อยู่ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์อยู่อะไรนะคะ ลงไปดูได้ที่รายละเอียดตรงใต้คลิปนะคะ แม่หมอจะมีการ ทำรายละเอียดตรงแปะไว้ให้คุณตรงนั้น แปะไว้ให้นะคะ โอเค คลิปนี้นะคะ เราจะใช้ไพ่ใหม่นะคะ เนี่ย Millennium Thought นะคะ เอาละใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ เป็นทุกสถานะเลยนะ โสด มีคู่ แล้วก็ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ประจำเดือนมิถุนาขอโทษด้วยถ้ามาช้านะคะ เพราะว่าติดภารกิจคลอดคลิปช้านิดนึงนะคะ โอเค เข้าเรื่องกันเลยนะคะ ค่อยๆไล่ไปแต่ละสถานะนะคะ เอาเป็นว่าเราเริ่มจากคนโสดก่อนนะ ในทุกๆครั้ง ดวงความรักกรกฎมีนพิจิกนะคะ ขอดู Main Energy หลักของชาว ธาตุน้ำในเรื่องของความรักนะคะ ในเดือนมิถุนาจะเป็นเช่นไรนะ Prince of Wands Hermit Seven of Pentacles The Empress โอเค Nine of Cups Energy ของคนที่ อยู่ในธาตุน้ำนะคะ เอาคนโสดก่อน แต่ Energy โดยรวมของคุณ คุณเป็น Energy ที่แบบว่าคุณ มีความเย็นชา มีการอยากส่อง จิตใจของคนตรงข้าม นะคะ มี Nine of Cups มีเรื่องข่าวดีกำลังจะเข้ามา แล้วก็ เป็น energy ที่เหมือนเจอคนถูกใจอ่ะนะคะ แล้วก็ energy ของการที่รอคอยอะไรบางอย่าง เริ่มกันที่คนโสดก่อนนะคะ ขอ clarify คนโสดก่อนนะคะ เอาคนโสดก่อน คนโสดกรกฎมีนพิจิกเป็นยังไงบ้างในเดือนนี้นะคะ ขอคำขยายให้หน่อย Knight of Pentacles Three of Wands คนโสดเหมือนคุณได้เจอใครสักคนนะ เป็น energy เพิ่งเข้ามาในชีวิตของคุณน่ะ น่าจะเป็นชาวธาตุดินนะคะ ไม่แก่มาก แล้วก็เป็น energy ของการที่ กำลังที่จะเริ่มต้นกันหรือเริ่มต้นกันไปได้ดีศึกษาดูใจกันอะไรไปได้เป็นอย่างดีนะคะ มาดูสิคะว่า คนโสดในเดือนนี้นะ มีคนคุยไม่มีคนคุยก็ตามนะคะ จะมีใครที่โดดเด่นเข้ามาหาคุณบ้างไหม จะมีใครไหม ว้าว มีคนแอบชอบคุณนะคะ น่าจะเป็นชาวเมถุน ชาวธาตุน้ำก็ได้ด้วยกันนะคะ แล้วก็ธาตุดินนะคะ มีคนที่ชอบคุณแล้วก็ทั้งแอบชอบคุณแล้วก็มีการที่คนโสดนะคะกำลังจะเริ่มต้นเข้าไปในอยู่ใน energy ของการเริ่มต้นความสัมพันธ์ นะคะ คบหาดูใจหรือ commitment ได้เหมือนคุณอาจจะต้องตัดสินใจแล้วนะ มีคนเข้ามามากกว่า1คนนะคะ คนโสดนะ จะมีคนเข้ามานะคะในเดือนนี้อาจจะเป็นคุยกันเพิ่งรู้จักกันเพิ่งเจอกัน แต่ก็คุยกันแต่มีโอกาสมากที่จะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์นะ เหมือนคุยคบไปศึกษาดูใจกันไปได้นะ The Hermit นะ มาดูคนที่คุณคุยด้วยเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ คนโสด สำหรับคนมีคนคุยนะคะ ก็พยายามที่จะปรับตัวเข้าหากันบางคนเดี๋ยวคุยเดี๋ยวหายอย่างเงี้ยก็มีนะคะ คนโสดที่มีคนคุย แล้วเราก็รู้สึกว่าผิดหวังกับเขาหลายครั้งแล้วด้วยนะคะ เนี่ย strength เจอคนเจ้าชู้ เจอคนเจ้าชู้ เจอคนแตกต่าง เป็น energy เนี่ยเรารู้สึกว่าเหนื่อยที่จะวิ่งตาม หรือว่าเหนื่อยกับการปรับตัวเข้ากับ ใครสักคนที่มี energy ที่แตกต่างกับเราอย่างเงี้ยนะคะ ธาตุไฟโดดเด่นนะ ชาวธาตุไฟจะมีอิทธิพลโดดเด่นกับคุณนะคะ The Hermit มาบอกว่า Ten of Swords คุณเบื่อความรักที่ถูกแทงข้างหลังนะ คนโสด คุณเบื่อความรักที่ถูกแทงข้างหลังนะคะ คุณอาจจะเคยมีประเด็นมากับชาวธาตุไฟ หรือความสัมพันธ์ของคุณ หรือคนที่คุณคบอยู่อ่ะ อยู่ดีก็หายไปจากคุณแบบฉับพลัน มาแบบฉับพลันอะไรไปอย่างเงี้ยนะคะ คุณก็เลยกลายเป็นแบบว่า บางท่านนะ ไม่ได้บอกว่าเป็นทุกคนนะคะ รอคอยความรักดีๆอ่ะ ไม่ชอบความรักที่ถูกแทงข้างหลัง หรือว่ามาหักหลังกันอย่างเงี้ยนะ คุณกำลังส่องใครสักคนอยู่ ถ้าคุณไม่ส่องก็มีคนส่องคุณอยู่ เป็น energy ของคนเก่าๆ หรือคนที่คุณเคยรู้จักก็ได้นะคะ คือคุณรู้จักอ่ะ คนคนนี้คุณรู้จักดี แล้วก็เป็น energy ของคนที่ อยู่ในราศีกุมด้วยนะคะ เหมือนมีความหวัง เหมือนจะกลับมาให้อภัยกัน มีการแบบ มีการหาความ balance ในนั้นด้วยนะคะ มีการเปลี่ยนแปลง จะมีการกลับมาของคนเก่าๆ มีการกลับมาคุยกันเดิมๆก็มีอ่ะ ถ้าคนใหม่ๆน่าจะเป็นชาวเมถุนนะคะ แล้วก็ energy ธาตุไฟ ถ้าคนเก่าๆของคุณน่าจะเป็นชาว ธาตุลมนะคะ เอาล่ะขอบทสรุปหน่อยนะคะ ขอบทสรุปของคนโสดหน่อย ในเดือนนี้ The Hierophant ว้าว Five of Cups คุณน่าจะเป็นช่วงที่ healing จิตใจอยู่นะคะ เนี่ย คุณมีความรู้สึกว่าอดีตคนที่คุณเคยมีประเด็นด้วย คนที่เคยทำอะไรลับหลังคือถูก เทเราไปหรือทำให้คุณเสียใจอ่ะ คุณกำลังอยู่ในช่วงที่จะให้อภัยนะคะ คุณกำลังเยียวยาจิตใจ แต่คุณลืมเขายากอ่ะ คนคนนี้นะคะ หรืออีกนัยยะหนึ่งคนโสดที่ไม่มีใครเลย คนที่จะเข้ามาน่าจะเป็น energy ของคนที่มีศีลเสมอกันนะ อาจจะได้เจอเขา คนคนนี้คนจะรู้สึกว่าเจอเขาแล้วจะรู้สึกว่าเป็นคุ้นๆจะได้พัฒนาหรือไม่ได้พัฒนามันขึ้นอยู่กับคุณแล้วแหละนะคะ เนาะ สิ่งที่คุณควรทำคนโสดคืออะไร The Fool เริ่มต้นใหม่ แล้วก็เป็น energy ของคนที่ friendly ร่าเริงแจ่มใส ท่องเที่ยวเดินทาง นะคะ คุณจะต้องแบบว่า new beginning ใหม่อะนะคะ บางคนอาจกำลังที่จะ move on ก็อาจกำลังที่จะมี energy ของการอยากจะเริ่มต้นใหม่ อยากจะเข้าสู่ความสัมพันธ์นะคะ คุณสามารถทำได้ นะ แล้วก็มี The Star ความหวัง มี The Star ความหวังด้วย อันนี้มากับ เจ้า Temperance มันมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตคุณเกิดขึ้น คุณกำลังเยียวยา คุณกำลังมีความหวังกับการที่จะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ คนโสดนะ โอเค ขอให้ความรักให้คนโสดหน่อย ก่อนที่จะเข้าคนมีคู่นะคะ โอ้ย โทษนะคะ เป็นอะไรมือไม้อ่อนปวกเปียกไปหมดเลย วันนี้ทำคลิปดึกหน่อย จะยาวนิดนึงนะ อันนี้จะแยกให้เลยว่าคนมีโสด คนมีโสด คนโสด คนคู่นะคะ Wedding long distance นะคะ คนโสดคุณน่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ open relationship นะคะ ก็คบกันแต่ต่างคนต่างให้อิสระกันในบางคนนะคะ คุณก็เลยยังไม่รู้ว่า ฉันโสดหรือฉันไม่โสด ส่วนบางคนนะคะ อาจจะไม่ได้แบบคุณโสดอยู่อะแต่คุณไม่ได้ไปอยู่กับเขา แต่คุณ long distance กัน คนคุยของคุณอยู่ไกล นะคะ คุณคิดในเรื่องของการแต่งงานนะ คนโสด คุณอยากมีใครสักคนที่มีความรักที่จริงใจ แล้วก็คบกันนานๆ แล้วก็ไม่ใช่ความรักที่มันเป็น open relationship ในลักษณะฉันอยากไปไหน ฉันก็ไปคบใครก็คบ คุณคิดไปในเรื่องของการแต่งงาน อยากมีความรักที่มัน คือในหัวของคุณน่ะนะคะ อาจจะมีการได้ไปงานเลี้ยงงานแต่งงาน หรือคุณเห็นใครใส่ชุดแต่งงาน หรือเห็นชุดวิวาห์ชุดแต่งงานโผล่ขึ้นมาในหน้าจอเลื่อนโทรศัพท์ผ่านไปแล้ว คือคุณมีความรู้สึกว่ามานั่งนึกถึงตัวเองแล้วคุณอยากจะเริ่มต้นใหม่เป็น The Fool อะนะคะ คุณอยากจะ open คุณอยากจะ move on แล้วนะ โอเคนะ energy ของคนโสดก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคนโสดธาตุน้ำนะคะ เจอกันเดือนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ โอเค มาต่อกันนะคะสำหรับชาวธาตุน้ำคนมีคู่ความรักในเดือนมิถุนายนนะคะ 2563 นะ จะเป็นเช่นไรนะคะ Energy ความรักนะคะ เป็น general reading นะ คนมีคู่นะคะ ขอดูพลังงานคนมีคู่หน่อย Spiritual Guide นะคะ ความรักเป็นยังไง Prince of Swords Queen of Swords Nine of Pentacles คนที่มีคู่นะคะ ก่อนหน้านี้ <laughs> ก่อนหน้านี้คุณน่าจะมีความนิ่งๆกับความสัมพันธ์อาจจะหยุดชะงัก หรือคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์เรามันไม่ไปไหนอ่ะ มันหยุดนิ่ง มันเป็นแบบไม่ขยับเขยื้อนอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ในเดือนนี้นะคะ อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างนะคะ ขยับเขยื้อนขึ้นนะคะ สิ่งนั้นอาจจะเป็นในลักษณะของมีการพูดคุยกันมากขึ้นในเรื่องของความสัมพันธ์ มีการยื่นมือเข้ามาให้ความช่วยเหลือ หรือการเติมเต็มอะไรบางอย่างให้กันนะ ชาวธาตุน้ำ มาดูอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณด้วยนะคะ ในเดือนนี้นะ ธาตุน้ำมีคู่อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณ Six of Cups การเติมเต็มการได้รับการช่วยเหลือจากคู่ของคุณ หรือคุณไปช่วยเหลือเขาก็ได้ ให้สามารถสลับกลับกันได้นะคะ The Empress คุณจะรู้สึกว่าคุณอิ่มเอมแล้วก็มีความสุขนะคะ กับคู่กับคนรักของคุณในเดือนนี้นะ หรือว่าเกี่ยวกับไปเกี่ยวกับบุตรอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ เหมือนตัวเราเองนะคะ เป็น energy ของการปรับตัวเข้าหากันเพิ่มมากขึ้นนะคะ การปรับตัวเข้าหากัน การ be flexible ให้กับคู่เรามากขึ้นนะ แล้วก็ The Sun มันเป็น energy ของความสุขนะคะ ความสุขแล้วก็การแบบคุณจะเห็นว่า เนี่ยมีเทวดาน้อยสองคนเขาจับมือกันสงบนะคะสันติเคยทะเลาะกันหรือว่าเคยหันหลังให้กันก็จะกลับมาคืนดีกันหรือว่าปรับความเข้าใจกันได้นะแต่มันเป็น energy ที่แบบว่าบางคนกลับมาขอโทษเรา นะถ้าคนที่มีคู่ถ้าคุณเคยนิ่งใส่กันหรือว่ากลับมาเติมเต็มความรักให้กันนะเป็น energy นี้นะคะสำหรับคนที่มีคู่แล้วปรับตัวเข้าหากันเพิ่มมากขึ้นนะ เอาล่ะเดี๋ยวแม่หมอขอดูหน่อยนะคะว่า Prince of Swords มาบอกอะไรสำหรับคนมีคู่นะ Prince of Swords มาบอกว่า รอคอยที่จะเคลียร์รอคอยที่จะคุยอะไรกันนะคะพวกคุณจะได้คุยกันการติดต่อสื่อสารที่หยุดชะงักหรือว่าไม่ค่อยอยากจะคุยกันแต่ก่อนเดือนนี้จะคุยกันมากขึ้นนะคะแล้วจะมีการพัฒนาความสัมพันธ์หรือว่าปรับความเข้าใจกันนั่นเองนะคะ เป็น energy ที่แบบว่าคุณกับคู่ของคุณก็มีอีโก้ใส่กันพอสมควรนะต่างคนต่างแรงนะคะ มาดูหน่อยนะคะว่า คุณมีเรื่องคิดเรื่องตัดสินใจอะไรอ่ะ ในเดือนนี้คุณเป็น energy ของความเด็ดขาดในเรื่องของคู่ครองในเรื่องของคำพูดนะคะสำหรับชาวธาตุน้ำในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักนะคะ เหมือนตัวคุณเองก็ busy เกี่ยวกับการงานด้วยนะคะทำงานก็หนักด้วยหรือคู่คุณทำงานหนักก็ได้คุณต้องการคู่เราหรือว่าแฟนเราให้การ support สนับสนุนดูแล เอาอกเอาใจหรือตัวเราเองอาจจะไปปรับตัวเอาอกเอาใจแฟนอย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่มันเป็นสัญญาณที่ดีนะมันเป็น The Sun น่ะ The Chariot บางคนดิวอยู่กับชาวทางไกลนะคะต่างชาติที่มีความแตกต่างกันคุณรู้สึกว่าคุณต้องปรับหนักหน่อยอย่างเงี้ยแต่บางครั้งก็รู้สึกว่ามีความกดดัน กับระยะทางกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นหรือกดดันกับความแตกต่างของพวกคุณที่มีนะคะบางคนแต่เอาแหละแต่มันเป็นเดือนที่พวกคุณจะปรับตัวเข้าหากันนะคะ ปรับตัวเข้าหาการพูดคุยกันติดต่อสื่อสารกันมากขึ้นหรือบางคนอาจจะมีอุปสรรคในเรื่องของวัฒนธรรมภาษาอะไรที่มันแตกต่างกันเหมือนเราจะมีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะคะแต่คุณเองก็เป็นคนที่เด็ดขาดแล้วก็สตรองเป็นผู้หญิงหรือชายที่มีความเด็ดขาดนะคะในเดือนนี้เด็ดขาดแล้วก็เหมือนทำอะไรแล้วแบบจริงจังล่ะคู่เราเห็นแล้วก็แบบเกรงใจเราอย่างเงี้ยเพิ่มมากขึ้นนะคะ มาดูหน่อยนะถ้าคุณมีเรื่องให้คิดให้ตัดสินใจคุณกำลังจะคิดจะตัดสินใจอะไรเอ่ยเพราะว่าเห็น Queen of Swords เข้ามา The Moon บางคนอาจจะมีปัญหานะคะอยากจะเคลียร์อะไรบางอย่างที่คุณขุ่นข้องใจอยู่ในใจอ่ะเอ๊ะว่าเธอทำอย่างนี้กับฉันไหมหรือว่าคุณไปมีอะไรลับหลังฉันไหมหรือว่า คุณคิดว่าคุณถูกหลอกคุณคิดว่าความสัมพันธ์เรามันสับสนหรือเปล่าอย่างเงี้ยหรือความหงุดหงิดระวังความหงุดหงิดความเข้าใจผิดมันทำให้เรามีปากเสียงกับแฟนเราได้ดังนั้นหันหน้าเข้ามากันปองดองกันหรือว่าทำความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นคู่ของคุณก็รอ รอโอกาส รอจังหวะ รอช่วง หรือว่าเขาก็อยากมอบอะไรดีๆให้เราเช่นกัน ดังนั้นระวังคำพูดดีๆนะคะเนี่ยคำพูดอารมณ์หัวร้อนนะคะ ยิ่งถ้าเราร้อนเราพูดร้อนใส่เขาแล้วยิ่งถ้าเป็นเขาเป็นคนที่มีอีโก้เขาก็อาจจะร้อนใส่เรา ดังนั้นมันเป็น energy ที่พวกคุณจะต้องปรับตัวเข้าหากันนะคะในเดือนนี้Ace of Cup มาบอกว่าเรากำลังจะได้รับข่าวดีอะไรเกี่ยวกับในเรื่องความรักเร็วๆนี้ มีการลืมเรื่องราวต่างๆ แล้วก็เริ่มต้นกันใหม่นะคะ ที่เคยโกรธเคยเคืองอะไรก็แบบว่าลดลดละละลงลืมทิ้งอะไรที่แบบว่าเคยมีประเด็นกันนะคะ คุณอาจจะมีกำแพงปิดกั้น ไม่ค่อยเข้าอกเข้าใจกันสักเท่าไหร่อ่ะคุณกับคู่ของคุณนะ ที่ผ่านมามันเลยนิ่งนะคะ แต่เดือนนี้จะต้องแบบว่าทำความเข้าใจกันใหม่นะคะ Ten of Cups เป็น energy ของความสุขนะคะ เขากำลังจะมอบ พวกคุณกำลังจะมอบความรู้สึกดีๆให้กัน ช่วยเหลือกันสนับสนุนกัน แล้วก็มี energy ของ บางคนอยู่ในความรักที่ไม่มีเงื่อนไขอ่ะ คุณน่าจะดีลอยู่กับชาวธาตุไฟนะ บางคนนะ เป็น energy ของชาวธาตุไฟด้วย แล้วก็ธาตุน้ำด้วยนะคะ มาดูว่าคู่ของคุณเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ในเดือนนี้นะ The Hierophant Nine of Swords เขาพยายามนะ ถ้าเขาทำผิดเขาพยายามที่จะขอโทษคุณ หรือคุณทำผิดเขาก็พยายามที่จะยกโทษให้อภัยคุณไปอย่างเงี้ยเป็น energy ของการที่จะต้องปรับตัวเข้าหากัน ยกโทษให้กันอภัยให้กันนะคะ ระวังคำพูดของพวกคุณมันจะปะทะกันนะ ไม่ว่าจะเป็นอดีตที่ผ่านมาก็ตามนะ ความร้อน ความมีอารมณ์ร้อน ความแบบว่ามี ต่างคนก็ต่างแรงอย่างเงี้ยให้ระวังตรงนี้ด้วยนะคะ แต่ในใจเรามีจิตใจที่แบบว่า จริงใจต่อกันน่ะ เอาความเนี้ย เวลาจะทะเลาะกันให้นึกถึงสิ่งที่ดีๆที่เราเคยทำต่อกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย เอาล่ะ เราขอดูหน่อยนะคะ Six of Cups แนวโน้มของคุณอะไร Six of Cups มาบอกอะไรสำหรับคนมีคู่นะ Prince of Wands คุณกำลังจะได้รับอะไรบางอย่างกำลังจะได้เงินจากคู่นะคะกำลังจะได้เงินจะได้ของขวัญจากแฟนของเรา หรือแฟนคุณมาขอเงินคุณก็ได้นะคะในทางกลับกันนะ เนี่ยเรากำลังจะได้รับคำตอบอะไรบางอย่าง คุณเอ่ยอะไรไปคุณขออะไรไปในช่วงนี้จะได้นะคะ จะได้ แต่เราต้องใจเย็นจะต้องปรับตัวเข้าหากัน flexible ใส่กันบ้างอย่างนี้นะ โอเค ขอดูไพ่ความรักหน่อยนะคะ เดือนนี้คนมีคู่เป็นยังไง Happy Ever After นะคะ คุณมีความสุขมากๆ มี The Sun เข้ามา บางคนน่าจะปรับตัวหลังจากที่พวกคุณแต่งงานมั่นหมายกัน พวกคุณ อาจจะคุยกันอยู่ ยังไม่ถึงขั้นแต่งงานก็มี บางคนแต่งงานไปแล้วนะคะ แต่คนมีคู่คือคุณพยายามที่จะเข้าสู่ energy ของการที่เป็นผู้ใหญ่เติบโตแต่งงานมั่นหมาย มีครอบครัวไปอย่างเงี้ย Cupid มันเหมือนตอนที่คุณคบกันนะคะ คุณน่าจะมีการแบบคุยกันทางสื่ออินเทอร์เน็ตออนไลน์หรือมีใครติดต่อให้ผู้คุณรู้จักอ่ะ ให้ผู้คุณรู้จักกันได้คบกันอ่ะแผงสอนให้ผู้คุณได้แบบเจอกันได้รักกันแต่ผู้คุณจะมีความสุขนะในเดือนนี้นะคะจะรู้สึกว่ารักกันมากขึ้นอ่ะ Very soon นะคะถ้าใครที่มีคู่อาจจะพัฒนาความสัมพันธ์เป็นคล้ายๆในลักษณะของการแต่งงานได้ นะ การแต่งงานการมั่นหมายอะไรไปอย่างเงี้ยเนาะหรือใครที่มีคู่อยู่หรือว่าคุณแต่งงานแล้วอาจจะได้รับข่าวดีอะไรจากคู่การมีบุตรอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะคะคือความสัมพันธ์จะไปพัฒนาในเรื่องเราในลักษณะของมีความสุขอ่ะเป็น energy ที่มีความสุขนะคะเดือนนี้ชาวธาตุน้ำคนมีคู่โอเค ยังไงก็ เป็น general reading นะคะ <laughs> ขอบคุณมากๆเลยนะคะเจอกันเดือนหน้านะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆชาวธาตุน้ำทุกคนนะคะ เรามาดูความรักของคุณล้วนๆนะคะในเดือน มิถุนายน 2563 นะคะขอโทษทีที่แม่หมอมาช้านะคะ ในเดือนนี้ปกติจะมาล่วงหน้าเป็นเดือนเลย โอเค ความรักจะเป็นยังไงสำหรับคนที่มีปัญหา ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนรักสามเศร้านะคะนะช่วงที่3โอเคขอดูพลังงานหน่อย ชาวธาตุน้ำนะคะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนรักสามเศร้า หรือรักที่มีปัญหาจะเป็นเช่นไรนะคะ Prince of Wands Magician นะ Ace of Cups ความสัมพันธ์ที่มีปัญหาหรือว่าไม่ชัดเจนนะคะเหมือน สามดาบเต็มๆ <laughs> อาจจะเป็น energy ของรักสามเศร้าเต็มๆนะคะหรือว่าการถูกทำร้ายหรือว่าเพิ่งอกหักมาหมาดๆอ่ะหรือว่ามันอยู่ใน energy ของรักสามเศร้านั่นเองนะคะเพิ่งผ่านการมีเรื่องกันมาแผลสดๆนี่เองนะคะคุณอยู่ในช่วงเยียวยาจิตใจคุณอยู่ในช่วงที่จะแก้ไขเรื่องราวให้มัน อยู่ในอะไรที่มันลงล็อกลงรอยอะไรอย่างเงี้ย หรือมันทำไม่ได้แต่มันเป็นอะไรที่แบบว่ากำลังพยายามที่จะปลดปล่อยตัวเองหรือว่าให้อภัยหรือเยียวยาตัวเองอยู่คือคุณพยายามที่จะใจดีอ่ะอย่างเงี้ยกับตัวเองหรือว่าพยายามที่จะมองโลกในแง่บวกนะคะพยายามที่จะมีศรัทธาในเรื่องของความรักอย่างเงี้ย Prince of Wands นะคะ Prince of Wands เป็น energy ที่คุณกำลังแบบ มีการคิดอะไรบางอย่างกับความสัมพันธ์ ถ้าความสัมพันธ์คุณอยู่ใน energy ของมีปัญหารักซ้อนรักสามเศร้านะ ตอนนี้มันเป็นช่วงที่จักรวาลเขาเปิดทางให้เราแก้ไขปัญหานะคะ แล้วคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณอยากจะหันหลังให้กับปัญหาเนี้ย ดูอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ The Fool The Fool กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณแล้วนะ เก้าถ้วย สิ่งที่จะเข้ามาหาคุณนะ คือการได้เริ่มต้นนะคะ การได้เริ่มต้นใหม่ ความรักความสัมพันธ์อาจจะพังทลายแบบฉับพลันนะคะ คุณกำลังจะเข้าสู่ energy ของการเริ่มต้นใหม่นะคะ ความสัมพันธ์ที่มีปัญหาหรือว่าไม่ชัดเจนเนี่ย อยู่ดีอาจจะเป็นทะเลาะกันอย่างฉับพลัน เลิกลาอย่างฉับพลันในช่วงข้ามคืนนะคะ สำหรับคนที่ความรักมีปัญหา Nine of Swords มีปากเสียงกันด้วย มีปากเสียงกันทะเลาะกันเป็นช่วงที่คุณ นะคะ อารมณ์ร้อนหัวร้อนน่ะใส่คู่ของคุณด้วย หรือเป็นช่วงที่เราต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคในเรื่องของความรักมานานแล้วอะ เบื่ออย่างเงี้ย Ace of Wands นะคะ พวกคุณกำลังจะจัดการจะเคลียร์ให้มันลงตัวว่าจะเอายังไง มาดูนะคะว่า พลังงานหลักของคุณในเรื่องของความรักของคุณเป็นยังไงสำหรับคนที่มีปัญหานะคะ คุณได้เก้าเหรียญ Temperance Ask อีกหนึ่งใบ มันมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามานะแต่การเปลี่ยนแปลงเนี้ยมันทำให้คุณมีชีวิตชีวาขึ้นนะคะ มันพังทลายก็จริงแต่ไม่รู้ว่าจะจบหรือเปล่าอะนะนี่บางอย่างเข้ามาพังทลายสถานการณ์ผู้คนมีอิทธิพลกับความรักความสัมพันธ์ของคุณที่ไม่ชัดเจนที่เป็นรักสามเศร้านะคะแต่มันเป็น energy ที่ มันมีการเปลี่ยนแปลงหลังจากการเปลี่ยนแปลงนี้ผ่านไปคุณได้เริ่มต้นชีวิตใหม่อ่ะ สิ่งนี้มันอาจจะเป็นทำให้เรารู้สึกว่าเศร้ารู้สึกว่าถูกทิ้งบ้างหรือว่าคุณผิดหวังคุณเสียใจกับคนที่คุณดิวด้วยนะคะ น่าจะเป็นชาวธนูนะ energy ของชาวธาตุไฟเกิดขึ้นเยอะนะคะคนที่คุณดิวด้วยน่าจะเป็นมีธาตุไฟมีธาตุลมนะ เรามาดูกันนะคะว่า ความรู้สึกนึกคิดของคุณคือยังไงตอนนี้กับเขาคนนี้ คุณยังมองไปไกลข้างหน้าอยู่นะคะ คุณอยากได้ความรักที่เต็มเต็มไม่อยากไปแบ่งปัน คุณอยากได้ความรักความอะไรที่มันเติมเต็ม คุณอยากได้แบบ เหมือนแก้วเต็มน้ำนะคะ มีความจริงใจให้กันอะไรอย่างเงี้ย คุณชอบเขาคนนี้มากเลยนะ มาดูว่าคนที่คุณดิวด้วยนะคะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณนะ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือรักสามเศร้านะคะ <coughs> โทษทีค่ะ พวกคุณน่าจะเป็น energy ในการสอดส่องกันมากๆ แล้วก็มีปากเสียงกันนะคะ เขากำลังจะแก้ไขปัญหา เขากำลังจะแก้ไขปัญหา แต่มันเป็นการที่แต่ก่อนน่ะเขาบอกเลยว่า เขาคิดว่าเขาจะแก้แต่เขาไม่ได้แก้ไม่ได้ลงมือทำอะไรให้เราสักทีสักอย่างอย่างเงี้ยนะคะ มันเลยทำให้คุณรู้สึกเซ็งๆเบื่อๆกับความสัมพันธ์ด้วย มาดูว่า The Fool นะคะ The Fool เป็น Six of Wands เหมือนคุณจะมีชัยชนะอะไรบางอย่างนะคะ ในช่วงนี้ในชีวิตของคุณ Six of Cups การเติมเต็มกันรักแบบไม่มีเงื่อนไขเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะคะ คนที่คุณดีลด้วยนะคะ ไม่รู้แหละว่าใครซ้อนใครหรือความสัมพันธ์อาจจะเป็นในลักษณะแบบไหน แต่มันเป็น energy ที่แบบชอบมากรักมาก รักแบบไม่มีเงื่อนไขนะคะ ขอได้รัก ขอได้มีเธออย่างเงี้ย โอ้โห The Lover การกลับมาคืนดีกัน เหมือนคุณหวังอะว่าจะได้อยู่ด้วยกัน จะได้เป็นคู่ จะเป็นเนื้อคู่กันเนี่ย เป็น energy ที่สมหวังนะคะ เหมือนคุณจะได้กลับมาเริ่มต้นใหม่กับเขาคนนี้อีกนะ ถ้าคุณมีปัญหากันอะ เหมือนจะเคลียร์ energy แล้วก็กลับมาเริ่มต้นกันใหม่อะหันหน้าเข้าหากันคุยกัน ดีลกันได้ แล้วก็ สิ่งที่คุณคิดไว้เกี่ยวกับความรักมันจะสมหวังไม่รู้คุณคิดอะไร แต่คุณอธิษฐานขอพร แล้วก็มีศรัทธาในเรื่องความรัก คุณอยากจะแบบว่านับศูนย์ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เนี่ยการกลับมาของคนที่คุณนึกถึงนะคะ หรือว่าเป็น energy ของการกลับมาของคนเก่าของคุณ หรือคุณกำลังจะกลับมาคืนดีกัน แล้วก็ พยายามที่จะทำให้มันแฮปปี้อีกครั้งหนึ่งอะในเดือนนี้นะคะสำหรับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนหรือว่ามีปัญหาเนาะ มีอะไรอีกที่จะนั่น Ace of Wands มาบอกว่าคุณจะทำได้สำเร็จนะ แค่คุณแค่ไม่มั่นใจเฉยๆตอนนี้ คุณไม่มีความมั่นใจ คุณกำลังดิวกันอยู่ คุณกำลังแบบ commitment คุณกำลังที่จะตกลงกันอยู่นะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ว่าจะเอายังไง The High Priestess คนคนนี้มีอิทธิพลทางจิตใจจิตวิญญาณของคุณ คุณไม่สามารถตัดเขา มันเลิกกันยากอะ่ะ เลิกกันยากนะคะ แต่คุณจะกลับมาคืนดีกัน หรือคุณจะมีการแบบว่าเพิ่ม เขาเรียกอะไร เพิ่มแรงบันดาลใจหรือว่า ทำอะไรร่วมกันมากขึ้นนะคะมีการยกโทษให้กันให้อภัยกันมีการแบบก็มาเติมเต็มอะไรให้กันทำอะไรดีๆเพื่อกันอย่างเงี้ยนะในเดือนเนี้ย นะกับความสัมพันธ์ที่มีปัญหาหรือไม่ชัดเจนนะคะโอเค เดี๋ยวขอดูไพ่ความรักหน่อยนะ มันเป็น karmic relationship อะมันเป็นคู่มันเป็นในลักษณะของความรักนะคะกรรมดีกรรมไม่ดีนะคะคนคนนี้เป็นคู่ของเราอะ มากับ The High Priestess นะคะไม่แปลก คนคนนี้เป็นคู่ที่คุณเคยเจอมาในอดีตชาติเคยทำอะไรร่วมกันไว้ คู่ดีคู่ไม่ดีนะคะ ขึ้นอยู่กับเราด้วยไม่ใช่ว่า บอกว่าเจอใช่คู่มันต้องใช่คู่ที่ดีที่ perfect มันไม่ใช่อย่างนั้นคนเรานะเราเคยทำอะไรร่วมกันในลักษณะแบบแรงกรรม นะคะกรรมดีกรรมไม่ดีนะคะระดับของแรงกรรมมันเป็นยังไงนะคะคุณก็ได้รับอย่างนั้นนะตอบแทนไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบที่ดีหรือที่ไม่ดีก็ตามนะคะ long distance ด้วยนะคะ long distance relationship นะ Hunting by VX ก็ยังกลับมาบางคนแฟนเก่าๆย้อนกลับมาแล้วหรือมันยังไม่จบไม่สิ้นกันเรื่องราวของแฟนเก่าแฟนใหม่อ่ะมันเป็น energy นี้นะคะสำหรับ ธาตุน้ำนะคะกรกฎมีนพิจิกก็เป็น karma นะคะ karmic karma นะกรรมดีกรรมไม่ดีที่เคยทำร่วมกันคนนี้ในอดีตชาตินะคะเราก็เป็น long distance มาแล้วด้วยนะโอเคนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้ ขอให้คุณโชคดีทุกคนนะคะอย่าลืมเป็นกำลังใจให้หมอโบนะคะกด subscribe ไลค์แชร์ให้ด้วยตามหาคลิปไหนไม่เจอไปดูได้ที่ playlist นะคะขอบคุณมากๆเลยเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ